สวัสดีค่ะ ไก่หมุนค่ะ ไก่หมุนเปิดร้านค่ะ ไก่หมุน n n t เปิดร้านนะคะ ยั่วๆกันเลยค่ะมื้อนี้ยั่วๆกันเลยมื้อนี้ อืมตัวใหญ่ๆค่ะไซส์ใหญ่ๆราคาพิเศษนะคะ วันนี้ไก่หมุนเรานะคะ ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะหนึ่งร้อยสี่สิบบาท วันนี้ไซส์โลสามนะคะ โลสามขีดด้วยค่ะ ตัวใหญ่ๆอวบๆด้วยค่ะ ดูกันชัดๆค่ะ ดูกันใกล้ๆค่ะ สั่งจองเข้ามาได้เด้อค่ะยโสธรนะคะ ในเมืองค่าบริการ ยี่สิบบาทนะคะ รอบเมืองค่าบริการ ตัวละ ห้าสิบบาทนะคะ นี่ ดูกันชัดๆไปเลยค่ะ ดูใกล้ๆค่ะ ซูมเข้าไปค่ะ ซูมเข้าไป อืมหอมค่ะ ผู้ใดย่างผ่านระยะ หนึ่งร้อยเมตร หนึ่งร้อยเมตร หอมทันทีค่ะ อดใจบ่ได้ดอกเจ้า ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมนะคะ ข้างโลตัสนะคะ โลตัสยโส ผ่านไปสิบนาทีนะคะ ผ่านไปสิบนาทีเรามาเบิ่งกันใหม่ค่ะเหลืองแล้วค่ะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้ว ใกล้สุกแล้วค่ะ จองเด้อค่ะ จอง เลือกค่ะ เลือก ไผสิเอาเท่าใดจองไว้ค่ะ สิไปส่ง บ่สั่งไว้บ่ได้กินนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ มื้อนี้ยี่สิบห้าโตแล้วค่ะ ยี่สิบห้า แต่ละมื้อเราจะเอามาบ่ถึงยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบนะคะ ต้นเดือนอาจจะเป็นสี่สิบโตนะคะ สี่สิบตัวนะคะ เราเคยขายสูงสุดหกสิบตัวมาแล้วนะคะ หกสิบโตก็ขายแล้วนะคะ ต้นเดือนนะคะ หกสิบตัว คันมื้อใดมีออเดอร์หลายก็ โอ้ หกสิบโตนะคะ มาขายเสียมด้วยค่ะ เสียม มีดกระดวงใหญ่ค่ะ กระดวงใหญ่ ไปพอมันมันค่ะ มันมัน ของแท้ นี่ ตามมาจากจตุด้วยค่ะนี่ ซื้อแล้วค่ะ <laughs> ซื้อแล้ว เสียมนะคะ เสียม อันนี้สิไปก้นเห็ดปวกเด้อนี่นี่ไปจิ้มเห็ดปวกเด้อ อันนี้ก็สิไปขุดหญ้า ขายค่ะ ขายค่ะ ข้างโลตัสเด้อค่ะ โลตัสยโสธร พี่น้องป้องปาย เอื้อยอายสายยิ่ง ติดกับหมอลำเปมาแล้วพอบอกเสมอหลาย ไก่หมุนค่ะ ไก่หมุน มื้อนี้ใส่พิเศษนะคะ โตใหญ่ๆอวบๆปื๊ดพี่น้องเอ้ย สิบตัวแรกนะคะ สิบตัวแรก มาเด้อค่ะ สั่งจองได้เด้อค่ะ สั่งจองไว้เลย ส่งหอนหมองหอนบอล วันนี้ไซส์พิเศษนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ ไก่หมุน n n t นะคะ เนื้อนุ่มๆค่ะ เอ้ย เบิ่งกระดูก เบิ่งกระดูกแตก เบิ่งบ่ธรรมดาค่ะ พร้อมแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ พร้อมเสิร์ฟ กันเด้อพี่น้องปองไป <laughs> แกงเห็ด แกงเห็ดแซ่บๆค่ะ แกงเห็ดของเบียร์ด้วยค่ะ ไก่หมุนนะคะ ไก่หมุนวันนี้นะคะ จองไว้สองตัวนะคะ ว่างห้าตัวนะคะ สนใจทักเลยเด้อค่ะ ทักส่งให้ลูกค้าค่ะ ไปส่งเพิ่นเด้อ เขากินข้าวกันต่อกันค่ะพี่น้อง นี่ละแม่ค้าสิกินก็บ่ได้ อืม ลูกค้ามากก็ได้วางมือ ก็ได้พักค่ะ ตำปลาตำปาก อืม แคบหมู แซ่บ หมูยอนะคะ หมูยอยโสธรนะคะ หมูยอยโสธรจะเป็นแผ่นนะคะ แซ่บคือกันค่ะ แซ่บบ่น้อยหน้าอุบลล่ะ เพราะอุบลมันจะเป็นแท่งเนาะ ใส่ใบตอง แต่ของยโสธรเราเป็นแผ่น แผ่นใหญ่ๆเป๊ะๆแผ่นละโล แซ่บคือกันค่ะ ชิ้นใหญ่ๆโตๆ พี่น้อง วางมือลงไป จกข้าวเหนียว หอย ได้ยินเสียงบ่คะกรอบ คำใหญ่ๆพี่น้อง คำใหญ่ๆ ปากค่ะ อาปาก อ้ำ อืม มาค่ะ มา มาค่ะ มาแซ่บค่ะ เออ รสบังหอยขอเฮีย ครับ กรอบ ปลากรอบนำนะคะ ปลากรอบ อืม วันนี้ จักแซ่บบ่แซ่บ วันมาตอบอะ เบิ่งตอนหมูยอ ธรรมดา เริ่มแกงเห็ด มีเห็ดขอนขาว มีเห็ดละโงก อืม เห็ดละโงก อืม เห็ดละโงกพี่น้อง หวาน เห็ดไข่ อืม นี่ดอก อืม ลูกค้ามา ลูกค้ามา <laughs> สับเลยค่ะ ใหญ่เลยนะคะวันนี้ โอ้เผ็ด ตัวใหญ่ๆค่ะ ตัวใหญ่ๆ เหงื่อแตกเหงื่อแตก เฮ็ดตำบักหุ่ง สี่ลูกค้าขอบคุณลูกค้าค่ะ ไปแล้วคน ผ่านไปผ่านมานะคะ ข้างโลตัสยโสธรค่ะ ขอบคุณสถานที่นะคะ เฮียศักดิ์นะคะ เฮียศักดิ์นะคะ ให้เพิ่นให้เฮามา ขายนะคะ ขายชั่วคราวนะคะ ยังไม่ใช่ที่ประจำนะคะ ขายชั่วคราวเด้อค่ะ เอาส้มตำเอาหยังบ่ค่ะ เอาแต่ไก่นะคะ ส้มตำเอากระแซบ แม่ค้ากับปากโผล่ไปละ <laughs> คุณพี่แล้ว <laughs> เฮียนะคะ <laughs> ผุนพนสีไก่แสบเป็นแสบค่ะ <laughs> ผุน ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ <laughs> ผุน โอ้ย อันแสบก็ยกโปยแน่ค่ะ นั่น ขอบคุณค่ะ <laughs> บ่ได้ตัวค่ะพี่น้อง <laughs> ต้องมาซีมเบิ่งนะคะ เดี๋ยวสิว่าไม่ขาดตัวอีก กลับมากินต่อพี่น้องเอ้ย เหลือบักหลาย แกงเห็ด แกงเห็ดกระแสบค่ะ บ่อ้วนก็ลองเบิ่งไหมค่ะ ตอนนี้แสบๆส่วนตามด้วยของหวานอีก ก่อนจะกินข้าวได้ค่ะ ออเดอร์ไปแล้วไอติม แกงเห็ดใส่ใบมะขามอ่อน พี่น้องเลย ไม่ค่ะ บ่มีเวลาไปหอดหาเห็ดเด้อค่ะช่วงนี้ ไปแต่นาไปลงหญ้าข้าว บ่มีเวลาไปเก็บเห็ด ขายไก่แล้วก็ไปลกหญ้าข้าว อืม พอแล้วบ่ ตายค่ะ กินจั่งใดให้เบิดบัด แซ่บอีหลีพี่น้อง
ปิดเข้าไว้นะมันเย็นนะ
อืม ข้าวก็บ่กินบัด กินในดอกบัดนี้ บ่แสบท้องบ่ล่ะ จักคำแหน่ เธอก็บ่กินข้าวบ่ เอ้า ว่างหั้นไปโลตัส ไปโลตัสมา กินไอติมไปแล้ว เลยบ่หิวปานใดเดะนี่ <laughs> ขนาดบ่หิวเลยเนี่ย คันหิวสิเฮ็ดจั่งใดเลี้ยงไหวบ่น้อ ผู้ใดสิรับเลี้ยงแม่ค้าก็มาเด้อ กินหลายเด้อนี่ <laughs> สมัคร สมัครแกงเห็ด ผัวเบะปากใส่ <laughs> ไผสิเอาวะติ เว้าไปจั่งซั้นล่ะ บ่มีผู้เอาดอก <laughs> อืม แค่นี้ล่ะพี่น้อง เคลียร์ก่อน